สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตื่นมาก็เจอธรรมะที่ไม่ง่วงอีกแล้ว กับเราเรื่องเล่าธรรมะ
วันนี้เราเปิดหัวข้อใหญ่ที่ฟังทีไร คนมักพูดว่าไม่อยากนิพพาน ทำไมล่ะครับ เพราะเข้าใจว่านิพพานเท่ากับหายไป ตายแล้วดับ
ใช่ค่ะ หนูเองก็เคยคิดอย่างนั้นตอนเด็กๆ แบบ นิพพานคือไม่มีตัว ไม่มีใจ ไม่มีอะไรเลย ฟังแล้วกลัวฮ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วนิพพานไม่ได้แปลว่าดับสูญนะครับ มันคือดับไฟ ไม่ใช่ดับตัวตน เปรียบง่ายๆเหมือนเราปิดเตาแก๊สตอนน้ำเดือดความร้อนหาย แต่หม้อยังอยู่
โอ้โห อุปมาดีมาก งั้นถามจริงๆค่ะ คนที่นิพพานเขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
ตอนยังมีชีวิตอยู่ก็ยังอยู่นี่แหละครับ แค่ใจเขาไม่เดือดไม่ร้อนไม่ทุกข์กับอะไรอีกเลย ไม่มีโลภโกรธหลงให้ลากไปทางใดทางหนึ่ง
เหมือนไฟแห่งกิเลสดับลงแล้ว
ถูกต้องครับ นิพพานไม่ใช่ที่ ไม่ใช่แดนสวรรค์ แต่คือสภาพของใจที่เย็นและเบาที่สุด
ดูที่จอหลังเราค่ะ ซ้าย คนกำลังนั่งในใจที่เป็นไฟลุกท่วมก่อนนิพพาน กลาง เปรียบเหมือนน้ำที่เดือดปุดๆแล้วมีคนปิดแก๊ส ขวา คนเดิมนั่งนิ่งๆใต้ต้นไม้ใจสงบไม่มีไฟไม่มีควัน
จะเห็นว่าเขายังอยู่ ยังยิ้มได้ ยังช่วยคนได้ แต่อยู่ด้วยใจที่ไม่มีอะไรให้ร้อนอีกแล้ว
สรุปง่ายๆค่ะ นิพพานเท่ากับสภาวะของใจที่สงบเย็นและหมดไฟแห่งความทุกข์
ไม่ต้องตายก่อนถึงจะนิพพาน แค่ดับไฟในใจก็เข้าทางนั้นได้แล้วครับ
แล้วคุณล่ะคะ ยังปล่อยให้ไฟลุกในใจอยู่หรือเปล่า เจอกันตอนหน้า เราจะเล่าธรรมะให้สนุกจนไฟในใจก็เย็นลงได้ค่ะ